และเมื่อหันมาดูความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนเกิดขึ้นมายาวนานแล้วนะคะ และก็มีบางช่วงที่อาจจะดูลุ่มๆดอนๆ แต่ไทยและจีนก็ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อ 47 ปีที่แล้ว โดยจุดเริ่มต้นและภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อปี 2018 ที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เดินทางไปประเทศจีนและได้พบกับ อดีตประธานเหมาเจ๋อตงในช่วงเวลานั้น ซึ่งก็มีสื่อมวลชนคนไทยเดินทางไปด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะ และคุณชลันทรโยธาสมุทรก็ได้สอบถามถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นค่ะ
ภาพประวัติศาสตร์ การจับมือระหว่างหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนายกรัฐมนตรีคนที่ 13 ของไทย และเหมาเจ๋อตง ผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน และประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อ 2 กรกฎาคม 2518 พร้อมบทสนทนาถึงประโยคที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติ ก่อนเดินทางถึงกรุงปักกิ่ง ว่าลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นเรื่องของพรรคการเมือง แต่การไปผูกไมตรีกับจีน เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อรัฐบาล เป็นช่วงเวลาที่พลิกโฉมความสัมพันธ์ไทยจีน นี่ไม่ใช่เหตุการณ์โดดๆ ที่นำไปสู่การเปิดสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน แต่ก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การต่างประเทศของไทย ในช่วงการเปลี่ยนผ่านภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลก สุทธิชัยหยุ่นสื่อมวลชนอาวุโสหนึ่งในคณะผู้สื่อข่าว
เพราะว่ามีลูกเลี้ยงของตัวไหล ดินแดนก็จะลดน้อยลง
ที่ได้ร่วมเดินทางไปด้วย
และอย่าลืมว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บปั๊บเราตัดสินใจนะครับเพราะว่าตอนนั้นท่านประธานเหมาเจ๋อตุงเราก็ทราบว่า
บรรยายถึงภาพประวัติศาสตร์
เริ่มป่วย และไม่พบแขกมากมายนัก แต่ว่าสำหรับนายกรัฐมนตรีไทย คุณชายคึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ย โอกาสที่จะได้ไปจับมือสัมผัสมือเนี่ย ถือว่าเป็น โมเมนต์ประวัติศาสตร์ที่ คนไทย ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าของท่านประธานเหมา และก็ไม่คิดว่าผู้นำไทยจะสามารถเข้าไปถึงใน ห้องสมุดของท่านประธานเหมา ซึ่งเต็มไปด้วยหนังสือกองเต็มไปหมดซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย และตอนนั้นเป็นผู้นำที่ลี้ลับ ไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ว่ามันเป็นจังหวะต้องเรียกว่าใกล้ๆช่วงท้ายๆของชีวิตท่านด้วย ฉะนั้นสำหรับผมในฐานะนักข่าวเนี่ยรูปนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นรูปที่ ไม่เพียงแต่บอกว่าไทยกับจีนสร้างสัมพันธ์เท่านั้นแต่เป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศของไทยเราเนี่ย ที่ เวลาเหมาะเจาะ บางคนอาจจะบอกว่า ช้าไปนิดไหมแต่ผมคิดว่าแรงกดดันนานาชาติขนาดนั้นทำให้ไทยเราตัดสินใจค่อนข้างกล้าหาญนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ข้างอเมริกามาตลอดในช่วงสงครามเวียดนาม สงครามเย็นการตัดสินใจไปจับมือกับ ประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงก็ได้ขณะเดียวกันถือเป็นการตัดสินใจ เมื่อเห็นลมเปลี่ยนทิศทางแล้วเนี่ยเราตัดสินใจบุกเข้าไป ฉะนั้นถึงวันนี้ 1975 ก็ยังเป็นภาพทุกครั้งที่พูดถึงไทยจีนเนี่ยผมยังจำโมเมนต์นั้นได้ครับ
กระแสการเมืองโลกในยุคสงครามเย็นแบ่งโลกเป็นสองขั้วการเมืองประชาธิปไตยและฝ่ายคอมมิวนิสต์ ชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 2492 ทำให้ความสัมพันธ์ไทยจีนต้องชะงักไปนานเกือบ 30 ปี
Abstention 66.
ไทยเป็นหนึ่งใน 17 ประเทศ
Of the above resolution AR
ที่งดออกเสียง ในการลงมติของสหประชาชาติ
632.
รับรองให้ผู้แทนของจีนแผ่นดินใหญ่เป็นผู้แทนเพียงหนึ่งเดียวของจีนในสหประชาชาติ การตัดสินใจเชื่อมสัมพันธ์การทูตกับจีนย่อมหมายถึงการตัดสัมพันธ์การทูตกับไต้หวัน ในช่วงเวลานั้นก็เผชิญกับแรงกดดันไม่น้อย ไทยเป็นประเทศลำดับที่ 101 ของโลกที่เปิดสัมพันธ์การทูตอย่างเป็นทางการกับสาธารณรัฐประชาชนจีน เช่นเดียวกับหลายประเทศทั่วโลก แม้จะตัดสัมพันธ์การทูตกับไต้หวัน แต่ไทยก็ยังคงความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุน แรงงานการท่องเที่ยวไปจนถึงวัฒนธรรม ท่ามกลางความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างจีนไต้หวันและสหรัฐ สื่อมวลชนอาวุโสประเมินท่าทีไทยท่ามกลางความขัดแย้ง
พอเกิดเหตุการณ์ขณะนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าไทยก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าเราเคารพในนโยบายจีนเดียวยึดมั่นในนโยบายจีนเดียว อาเซียนเมื่อวานนี้ก็ออกแถลงการร่วมกันไทยเราก็ถือว่าอยู่ในส่วนของอาเซียนที่ยังยึดนโยบายจีนเดียวแต่ขณะเดียวกัน เราก็ถือว่าความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุนเรากับไต้หวันก็ยังดำรงอยู่โดยไม่ ให้จีนรู้สึกสงสัยว่าเรามีเจตนาแฝงเร้นอะไรหรือไม่ ฉะนั้นผมคิดว่าภาวะนี้ชัดเจนครับไทยอยู่ข้างจีนเดียวแต่ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้มีความยับยั้งชั่งใจหาทางออกที่สันติและไม่นำไปสู่ความขัดแย้งที่อาจจะ ยกระดับจนกลายเป็นผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ครับ
ความตึงเครียดช่องแคบไต้หวัน ขยายไปถึงเวทีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน นักวิเคราะห์หลายคนประเมินว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ขยับไปสู่การเผชิญหน้าทางทหาร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ช้างสารชนกัน บทสรุปคงไม่พ้นว่าหญ้าแพรกก็แหลกลาน ชลันทร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน